แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ อัปเดตเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ประจำเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คด่วนๆเลยจ้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก 18p.com นะคะ เรามาดูกันว่าตารางโอนเงินเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนตุลาคมนะคะ ล่าสุดรับสิทธิ์นะคะ 1,827,303 ราย รวมเป็นเงิน 1,291,540,000 ล้านบาทนะคะ แบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ 1. รับตรงงวด 1,827,303 ราย ลำดับต่อไปเป็นจ่ายตกเบิกนะคะ 325,345 ราย ผู้ที่ได้รับตกเบิกจะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนภายในปีนี้ 1 มกราคม 2563 ถึง 30 กันยายน 2563 แบบนี้จะได้รับถึงเดือนที่เด็กเกิด และผู้ที่จะได้ย้อนหลังคือลูกเกิด 1 ตุลาคม 2558 ถึง 31 ธันวาคม 2562 แล้วมาลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนในปีนี้ แบบนี้จะได้รับเงินถึงเดือนที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ ล่าสุดเดือนนี้จะได้รับเงินตกเบิกที่ค้างจ่ายจากเดือนที่แล้ว เรามาดูตารางเวลาเงินเข้าโดยประมาณนะคะ เรามาดูตารางเงินเข้าโดยประมาณนะคะ 1:13 น.เป็นธกส.นะคะ 1:19 น.กสิกรไทย 2:10 น.ไทยพาณิชย์ 2:50 น.กรุงไทย 3 นาฬิกากรุงเทพนะคะ 3 นาฬิกาออมสิน 4:34 น.ธนชาติทหารไทย ไม่เกิน 11 นาฬิกานะคะ เป็นธนาคารอื่นๆ วันเวลาเข้าอาจจะไม่ตรงกับที่แจ้งแล้วแต่พื้นที่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนภูมิภาค สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.กรุงเทพ ได้ที่สิทธิจากเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ติดต่อได้ที่ 026516534 026516902 026516920 หรือ 022555850 ถึง 7 นะคะ สิทธิจากเบี้ยความพิการนะคะ ติดต่อที่กรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 1479 หรือโทร 023543388 ต่อ 311 หรือ 313 นะคะ หรือที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม. 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อัปเดตล่าสุดเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2563